ค่ะวันนี้เรามาบุกสวน
วาสนา
วาสนา
ฟาร์มเมลอน
ฟาร์มเมลอนกันนะคะ
ไปดูกันเลยอย่าวิ่งไปนู่น
อุ้ยน่ารักจัง
ไป นี่
วาสนาฟาร์มฟาร์มเมลอนนะคะ
เข้าไหมเข้าไหม นี่เขาทำสวยนะ
เดี๋ยวพาไปเข้ากันเลย
เข้ากันเลยฮะ
ผัก อะไรอ่ะ เค้ก
เดินดูดิทางซุ้มทางเข้า
โอ้อยากกินเค้กเมื่อกี้ผมบอกว่ามีเค้กด้วยโอ้คันขา
สวยไหม มาวัดไข้ตรงนู้น ตามบุกเลย เข้าได้ไหมเขายินดีต้อนรับอยู่ ถ้าไม่ยินดีเขาคงปิดแล้ว ลงทะเบียนกันค่ะ
ค่ะสแกน
เสียแล้ว ตามลง ชื่อเบอร์โทร เดี๋ยวนี้เรามาเก็บบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ อะไรอ่ะ
น้องมีน้ำด้วย
เฮ้ยมีนกของจริงด้วย
เฮ้ยน่ารักจัง
เดี๋ยวกัน นั่นน่ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มีทุกอันเลยปะ
ไม่ได้มีสองอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่สวย
เอ็มเดี๋ยวไปแย่มันนะ
ไม่ได้แย่
โอ้มหัศจรรย์
ไม่มีเลยสักอันยกเว้นอันนี้
ไปเราเดินกันต่อเราเดินกันต่อนี่สวยสวย เอ็มดูซุ้มนี่ซุ้มต้นไม้นี่ สวยไหม
น่ารัก
รูปหัวใจ ไปเข้าไปข้างในกัน
วาสนา อย่าจับหัว เอาหนูขอแก้
นะครับ
ร้านกาแฟ แสนคำ
ยุคโควิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังตัว
เย่
ปิดนะเฮ้ย
อะไร
มีร้านอาหารด้วยนะสนใจนะ
ใช่พ่อไม่ได้อ่านป้ายเหรอ
เฮ้ยดูเมลอนเมลอนเห็นปะ พอติดกัน
พ่อเขาบอกว่ามีเค้กเมลอนด้วย
ถามจริง
พ่อดูโต๊ะดิอยากลองนั่งอ่ะ ได้ไหมอยากนั่งโต๊ะพ่อดู
นะครับ
ไม่เห็นดูทางนี้เลย
บรรยากาศร่มรื่นมาก
มาดูนี่
เฮ้ย
พ่อมีของกินด้วย
ที่พ่อจะมาดูคือมาดูต้นไม้นี่แหละ
ดูก่อน
นะครับบรรยากาศร่มรื่น
พ่อ
จริงๆได้
ฮะพาไปกินเหรอ
ให้พ่อลืม โอเคครับระหว่างทางแล้วก็เก็บบรรยากาศต้นไม้กันนะครับมากับน้องเชมพาทัวร์หน่อยลูก
โห ดังมาก
เสียงอะไรคะ
จักรจั่นเหรอ
จักจั่น นะครับ
น้องตาย
ดอกไม้ต่าง
นี่เข้าไปดูในนี้
ๆวาสนาฟาร์มนะครับ เศรษฐีชมไม้ ชื่อดี ดูดิ เนี่ย แคคตัส
กระบองเพชรทั้งหลายจ๋า
ลองไปทั้งหลายจ้ะ
อุ้ยคอเกือบ
อย่าไปโดนนะลูก จะคมมากเลย
นี่ดูแต่รูปปั้น
เดี๋ยวชมต้นไม้กันนะ
พ่อพาหนูไปกินบิงซูมี่ด้วยนะอันละ59บาท
ได้ค่ะ โอ้ยมาแล้วก็ อันนี้ครับ ห้องทำงานปลอดโปร่งมีแสงส่อง เขาทำไว้ดีมากเลยนะครับ
โอ้
ไม่มีใครว่าแล้วก็ถ่ายซะเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินไปกันต่อที่ สวนเมลอนนะครับ อันนี้มากับน้องปาล์มน้องเชเอม ไปเดินไป
นี่ต้นไม้บ้านเราก็มี ต้นไม้
โอ้ มหัศจรรย์ กังหันหมุนไปดูกันดีกว่า
กังหัน
ตรงนี้มันจะมีจุด ที่ทำเป็นฟาร์มโรงเรือนไว้นะครับเพื่อนๆครับ
โรงเรือน
ตรงนั้นก็อยากเข้าไปแต่เดี๋ยวมาเก็บค่อยๆเก็บบรรยากาศ
เฉพาะ
ไปดูกังหันกัน เดี๋ยวพ่อจะเสกให้มันหมุนได้ โอ้ย ไม้หน้าสามตี นะครับเพื่อน โอเค
วาสนาฟาร์ม
เดี๋ยวรอลมมามันจะได้ภาพที่สวยมากครับลมเริ่มมาแล้ว เราเข้าไปได้อีกไหมปาล์ม
น่าจะได้
ได้ฮะเราเดินเลย เราไม่ได้ขอใครเลยเรามาเลย นะครับอุโมงค์กังหัน
ห้ามเข้า
เมลอนน่าจะไม่เหลือ
ใช่มันน่า นะครับเป็นฟาร์มเมลอนขนาดใหญ่ นะครับ วันนี้ก็คงไม่ให้ใครเข้า ไม่มีใครมา เก็บบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับนะครับ
ไปกัน
เพื่อนครับ นะครับ แอบส่องกันแอบส่องกัน ฟาร์มเมลอน โอเค ร่มรื่นพอสมควร
ไม่นอน
อันนี้เราเข้ามาทางไหนนะเชเอมเข้ามาทาง วัดหลวงพ่อสำเร็จใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็มาเจอ
หลวงพ่อสำเร็จ ที่บ่อตะโลแล้วก็เลี้ยวขวามา เราก็
ไปเล่นชิงช้ากัน
เลี้ยวเข้ามาเลย
ไปเล่น
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีต้นไม้เยอะมากเลยเราไปดูหน่อยไหม
ไม่ดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
น้อย
เดี๋ยวมีต้นไม้แปลกๆเก็บไปฝาก
ร้อน
ท่านผู้ชมกัน อันนี้ต้นอะไร
ต้น ใบเตย
ใบเตยค่ะโอเคอันนี้เศรษฐี ต้นเศรษฐีพอรู้จัก ลิ้นมังกร
หนูไม่กล้ามาตรงนี้หรอกนะ
เฮ้ย ตรงนี้มีบ่อน้ำนะ
อย่าพูด กลัว
โอเค
ดูนี่ดูนี่ มีอะไรด้วย
จัดสวนได้ร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวขอไปดูต้นไม้หน่อยเนาะ นะครับเพื่อนๆ ไม้เลื้อย
กลับกันเถอะพ่อ
ไม้ด่างก็มี
กลับกันเถอะ
ได้ลูก
พี่ดังไปแล้วกลับมา
<laughs> พ่อชมสวนเขาก่อน โอ้ต้นไม้เพียบเลย
ต้นอะไรไงต้นอะไรนะ
พ่อพันธุ์ต้นไม้ ดูสิขายไหม อ๋อมีขายด้วยนี่150 150 บาท อันนี้ 2,000
อยากจับต้นไม้
อันนี้ก็มีต้นไม้นะครับที่เป็นด่างๆเพียบเลย
พ่อเสร็จยัง กลับบ้าน
โอเค
เมื่อไหร่